สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี การทำนายดวงในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้านั่นเองสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีถ้าในช่วงที่ผ่านมานั้นตัวท่านเองค่อนข้างที่จะเหนื่อยๆค่อนข้างที่จะล้าๆหรือว่าหมดไฟไฟมอดดับไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอาจจะด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับปัญหาอุปสรรคเจออะไรหนักๆมาเยอะแล้วก็ไม่มีแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างหนึ่งในลักษณะแบบนี้ก็เลยทำให้ตัวท่านเองนั้นค่อนข้างที่จะเหนื่อยๆค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าไฟมันมอดดับไปแล้วแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นดวงชะตาของท่านจะแปลเปลี่ยนไปมันอาจจะมีเหตุการณ์หรือว่ามีแรงกระตุ้นด้านใดด้านหนึ่งต่อจิตใจของท่านต่อการงานของท่านจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นนั่นเองพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผม ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะเดินทางไกลถ้าเป็นการงานของท่านนั้นก็มีโอกาสที่จะเดินทางไปพบปะกับลูกค้าไปประชุมสัมมนานะครับหรือว่ามีโอกาสเดินทางไกลมากกว่านั้นก็คือว่าห่างไกลจากบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเองไปอยู่จังหวัดไกลๆบางทีบางท่านนั้นไกลมากกว่านั้นก็คือไปอยู่ต่างประเทศนั่นเองนะครับผมอาจจะไปทำงานไปศึกษาต่อรวมไปถึงการไปท่องเที่ยวในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีครับดวงชะตาของคนเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตถามว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทางไลน์ดีที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปีจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ ขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้ากันบ้างนี่คือไพ่สิบไม้เท้าก็เป็นไพ่ดวงการงานด้วยเช่นกันนะครับการงานของท่านในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ค่อนข้างหนักเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยเพราะว่าการงานของท่านนี่บางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากๆเช่นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็หมายความว่าลูกค้าจะเยอะมากขึ้นงานบริการต่างๆพวกนี้ก็จะมีลูกค้ามากมายหลากหลายเพศหลากหลายวัยเข้ามานั่นเองนะครับไพ่ใบนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนไปทำงานอยู่ที่มีคนทำงานเยอะๆเช่น Head Office หรือว่าทำงานสายผลิตนะครับอยู่ในโรงงานต่างๆอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยตัวท่านเองนั้นค่อนข้างที่จะยุ่งไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองนั่นเองนะครับผมในช่วงนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับสู้ๆนะครับผมผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปก็คือไพ่ Knight of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาจะประสบความสำเร็จนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นนะครับถ้าหากว่าเป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายต้องไป present งานไปนำเสนองานด้วยบุคลิกภาพของท่านวาทศิลป์ของท่านนั้นจะสามารถโน้มน้าวจิตใจของคู่เจรจาของท่านนั้นได้ดีนั่นเองนะครับฉะนั้นตัวท่านเองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาสิ่งที่เจรจาต่างๆนั้นก็จะตกลงกันได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองถือว่าดีมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ใบนี้โดดเด่นจริงๆนี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้ชายผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าคนที่ทำงานรับราชการมีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนเป็นแบ็คให้ดีมากๆนั่นเองนะครับคนที่เป็นนักการเมืองถ้าหากว่ามีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติก็ตามแต่นะครับถ้ามีการเลือกตั้งในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นบอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะนั่นเองนะครับและมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมืองด้วยนะครับคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาถ้าหากว่ามีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิบางคนนั้นจะมีโอกาสขึ้นจากพนักงานปฏิบัติการธรรมดามาเป็นหัวหน้างานมาเป็นผู้บริหารระดับสูงมีเงินเดือนหลายหมื่นหลายแสนมีการปรับทางด้านของเงินเดือนสวัสดิการใหม่ถือว่าดีมากๆคนที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจกิจการของตัวเองหลังจากที่ผ่านมานี้มันนิ่งๆมันเงียบๆแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นถือว่าการค้าการขายนั้นจะดีมากยิ่งขึ้นธุรกิจการงานของท่านนั้นจะดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นคนที่มีอาชีพเป็นตำรวจเป็นทหารนี่นะครับ ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นไปดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีถ้าจับนะครับในพื้นดวงหรือว่าเซตแรกนั้นได้ไพ่ใบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นนายพันนายพลและอีกอย่างหนึ่งคนที่ได้ไพ่ใบนี้นั้นบางคนไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่อะไรแต่ว่าเป็นผู้มากบารมีเป็นคนที่มีอิทธิพลนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ดวงชะตาเป็นดวงเจ้านายไม่ใช่ลูกน้องนั่นเองนะครับแม้ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงที่หยิบได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของคุณผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นการงานของท่านตำแหน่งของท่านนั้นจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตไม่แพ้ผู้ชายนั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่การงานที่โดดเด่นแล้วก็ดีมากๆนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาเอ็นดูส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆเลยทีเดียวนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนักวิชาการเป็นครูบาอาจารย์นะครับเป็นนักปราชญ์นะฮะ ดวงการงานจะดีมากๆหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเภสัชกรผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมสนับสนุนดีจริงๆนะครับตามที่ผมได้บอกเอาไว้ว่าไพ่ใบนี้คือเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์จะดีนะครับเช่นขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสังฆภัณฑ์หรือว่าให้เช่าบูชาวัตถุมงคลมีแผงพระให้เช่าเกี่ยวกับพวกเครื่องรางของขลังทั้งหลายนี่นะครับถ้ามีไพ่ใบนี้จะดีมากๆหรือแม้กระทั่งคนที่ค้าขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การเรียนการสอนพวกนี้ก็จะดีด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวังถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นตามตำรับตำราครูบาอาจารย์ท่านบอกเอาไว้ว่าดวงชะตาของท่านนั้นหมดเคราะห์หมดโศกแล้วดวงชะตาของท่านนั้นจะเริ่มมีโชคมีลาภเข้ามาแล้วตามที่ผมได้พูดไปเมื่อครู่นี้ว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมาแล้วจะโดดเด่นแล้วนั่นเองนะครับไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวังนี่นะครับก็ยังตีความหมายได้ว่าบางทีบางท่านทำงานหนักแต่ว่าจะมีเวลานะครับไปพักผ่อนในช่วงของวันหยุดไปสัมผัสกับธรรมชาติไปสัมผัสกับ ไปสัมผัสกับลมหนาวไอเย็นไปขึ้นเขาไปขึ้นดอยในช่วงนี้บรรยากาศก็ยังดีไม่เย็นมากจนเกินไปนั่นเองนะครับไม่เหมือนกับในช่วงของปลายเดือนธันวาคมแล้วก็ในช่วงของเดือนมกราคมบ้านเราปีนี้อากาศเย็นมากๆแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นดอกไม้ใบหญ้าเริ่มผลิดอกแล้วนะครับบรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งสบายๆนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนยังทะเลยังแม่น้ำอย่างนี้ก็ได้นะครับไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวังนั้นจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีที่มีอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้าง การขายอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทราย หรือว่าคนที่มีอาชีพในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ขายเฟอร์นิเจอร์ คนที่มีอาชีพในการออกแบบจัดตกแต่งสวน ปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าต่างๆ พวกนี้ก็จะดีด้วยเช่นกัน และนอกจากนั้นอีกมุมหนึ่งของไพ่ The Star ก็หมายความว่าบางทีบางท่านผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้น อาจจะเอาช่างมาสร้างบ้าน ปลูกสร้างบ้านใหม่ หรือว่าเอาช่างนั้นมาซ่อมบ้านต่อเติมบ้านในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ หรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีการซื้อเฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับเข้าบ้าน บางท่านนั้นให้คนมาปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ หรือว่ามาตัดแต่งกิ่งต้นไม้ ปรับภูมิทัศน์บ้านเรือนใหม่ ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Moon นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่ The Moon นี่นะครับถ้าเป็นการงานบางทีบางท่านนั้น ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการอยู่เบื้องหลังก็จะมีความโดดเด่นด้วยเช่นกันนะครับ เช่นอยู่ในเบื้องหลังวงการโฆษณานะฮะเบื้องหลังวงการบันเทิงทั้งหลาย เป็นผู้กำกับเป็นโปรดิวเซอร์เป็นครีเอทีฟต่างๆ พวกนี้คนที่เขียนคำโฆษณา คนที่เป็นนักแต่งเพลงเขียนนวนิยาย คนที่ต้องใช้ไอเดียใช้ความคิดนี่นะครับ อารมณ์จิตใจของท่านในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้น มันจะบรรเจิดเลิศเลอ perfect จริงๆ ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงปล่อยจิตปล่อยใจ ปล่อยไปตามอารมณ์ความรู้สึกของท่าน แล้วจะได้ไอเดียใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ ผลงานใหม่ๆออกมานั่นเองนะครับไพ่ The Moon นั้นยังหมายความว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับผมอาจจะมีโอกาสนะฮะได้ไปเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ไปเซ่นไหว้ไปบนบานศาลเก่า เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ตัวท่านเองนั้นมีความเคารพบูชาอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ The Moon นั้นถ้าเป็นอารมณ์จิตใจของท่านนะฮะรู้สึกว่าจะมีความเชื่อเกี่ยวกับทางด้านของไสยศาสตร์ไสยเวทเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ บางทีบางท่านนั้นสนใจเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภูตผีปีศาจฟังเรื่องต่างๆ พวกนี้เรื่องเล่าต่างๆนั่นเองนะครับ จาก YouTube YouTube ติ๊กตง TikTok ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ แต่ในมุมของสุขภาพสำหรับไพ่ The Moon นี่นะครับมันก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นให้ระมัดระวังเกี่ยวกับทางด้านของปวดหัวข้างเดียวไมเกรนน้ำในหูไม่เท่ากันการทรงตัวไม่ค่อยดี หรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตโรคที่อยู่ในช่องท้องนะครับปวดท้องในลักษณะแบบนี้ บางคนเป็นแผลในกระเพาะอาหาร บางคนเป็นแผลในลำไส้ บางคนนี่ดื่มหนักหน่อยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็อาจจะทานข้าวทานปลาไม่เป็นเวล่ำเวลา หรือว่ามีปัญหาต่อทางด้านของสุขภาพ หรือไม่คุณผู้หญิงนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูก มดลูกไม่ค่อยดี ท้องยากแท้งง่าย บางคนนั้นระบบไหลเวียนในร่างกายไม่ค่อยดี ประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือว่าปวดท้องเวลามีประจำเดือน อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ The Moon นั้นนี่นะฮะบางทีผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้น จิตใจของท่านอารมณ์ของท่านมันจะไปสัมผัสกับสิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็นตัว ดวงวิญญาณทั้งหลายอะไรต่างๆพวกนี้ได้โดยง่ายบางทีบางท่านนั้นฝันร้ายนะครับฝันเห็นดวงวิญญาณภูตผีปีศาจหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้สัมผัสจริงๆกับพวกสิ่งลี้ลับพวกนี้ได้โดยง่ายนั่นเองถ้าเป็นไปได้นะครับมีโอกาสไปทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับทางด้านของดวงวิญญาณนะฮะสิ่งที่มองไม่เห็นตัวบ้างก็จะดีเหมือนกันนะครับทำถูกนี่บางทีอาจจะมีโชคมีลาภมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของท่านก็ได้นะครับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์กันบ้างว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวท่านเองมีไพ่สามเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่สามเหรียญนี่คือไพ่โชคลาภทางการเงิน จะมีเงินเข้ามาแน่นอนถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้เงินก้อนนี้ไม่ใช่รายได้ประจำไม่ใช่เงินเดือนนะครับ อาจจะมีคนให้มาคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นค่าส่วนต่างค่านายหน้าค่าตัวแทนอย่างนี้ก็ได้หรือว่าบางคนนั้นจะมีโชคมีลาภจากสิ่งที่มองไม่เห็นตัวดวงวิญญาณเทพเทวดามีโอกาสที่จะให้โชคให้ลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างที่ไม่คาดฝันอย่างนี้ก็ได้นั่นเองฉะนั้นดวงการเงินของท่านมีโอกาสที่จะมีเงินพิเศษเข้ามาอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะครับตัวท่านเองนั้นได้ไพ่ความรักดีมากๆนะฮะผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีครับมีไพ่สองถ้วยแล้วก็มีไพ่สามถ้วยไพ่สองใบเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ความรักที่ดีมากๆในสำรับของไพ่ยิปซีจริงๆแล้วนะครับไพ่ความรักนั้นมีประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ใบแต่ว่าไพ่ความรักที่ดีนั้นมีเพียงสามใบเท่านั้นก็คือไพ่สองถ้วยไพ่สามถ้วยแล้วก็มีไพ่สิบถ้วยอีกใบหนึ่งนั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นได้ไพ่ความรักที่ดีมาสองในสามใบเลยทีเดียวนะครับความรักของท่านจะสมหวังคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่คนที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันในช่วงเดือนแห่งความรักก็คือเดือนกุมภาพันธ์มีหลายคู่เลยนะครับที่จะแต่งงานเข้าสู่ประตูวิวาห์กันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่สามถ้วยยังหมายความว่าหากผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีที่แต่งงานแล้วอยากจะมีบุตรอยากจะมีทายาทไว้เชยชมตัวท่านเองนั้นจะได้รับข่าวดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับจะได้ทายาทจะได้ลูกน้อยไว้เชยชมแล้วล่ะนะฮะตัวท่านเองนั้นจะดีใจมากๆเลยนะครับครอบครัวของท่านนั้นก็จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกนั่นเองนะครับไพ่สามถ้วยยังหมายความว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นจะได้มีโอกาสจัดงานรวมญาติเฉลิมฉลองหรือว่ามีการพบปะกับญาติมิตรของท่านรวมไปถึงทางด้านของคนใกล้ตัวของท่านมีการจัดงานเลี้ยงงานฉลองสังสรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งงานรื่นเริงอะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช แล้วก็ยังรวมไปถึงไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่สองใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรัก คนรักคู่รักของท่านนั้นอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่า อายุต่างกันค่อนข้างเยอะ ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปี อย่างนี้ก็ได้ ส่วนไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้น อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ ถ้าเป็นคนไทยก็หมายความว่าเป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง มีอิทธิพลบารมี อย่างนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับผมก็คือไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้า คนรักคู่รักของท่านนั้นเป็นคนแดนไกล สมมติว่าตัวท่านเองนั้นเกิดอยู่ในกรุงเทพอาจจะได้คนรักคู่รัก เป็นคนนครพนม อาจจะได้คนรักคู่รักเป็นคนน่าน อาจจะได้คนรักคู่รักเป็นคนสุราษฎร์ธานี อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมมันจะเป็นในลักษณะที่ว่าคนรักคู่รักเป็นคนที่อยู่แดนไกล หรือไม่บางทีอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีมีไพ่ Nine of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยก็หมายความว่าเป็นคนที่มีบุคลิกดี แต่งตัวดีสะอาดสะอ้าน ผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดีนี่นะครับ แม้จะเป็นผู้ชายแต่ไม่ใช่ผู้ชายขาลุยนะฮะ มักจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองดี แต่งตัวสะอาดสะอ้านนะครับ เสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่นี่เรียบเรียบกริบอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นไพ่ Nine of Cups คุณผู้หญิงก็หมายความว่าเป็นคนที่รักสวยรักงาม รักการแต่งตัว ฉะนั้นตัวท่านเองจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ บางคนนั้นเจ้าชู้นะฮะคบหลายคนในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ